สวัสดีค่ะ พี่น้องพบกับจัยซังพารวยเหมือนเดิมนะคะ พี่น้องค่ะสวัสดี FC เก่า FC ใหม่ทุกทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกการรับชม ทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะ พี่น้องค่ะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ วันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทางหวยหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายวันที่ 13 มกราคม 65 นะคะ พี่น้อง ก่อนคำนวณนะคะ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีก็ได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ ค่ะพี่น้องคะก่อนคำนวณวันที่ 13 มกรานะคะ ไปดูวันที่ 12 มกราก่อนนะคะ พี่น้องเขาบอเนาะค่ะเนาะ รอบเช้านะคะของวันที่ 12 นะคะ จะให้เด่น 1 และ 0 นะคะพี่น้อง บนมา 821 นะคะ 3 ตัวบนล่าง 73 นะคะ พี่น้องเข้าตัวกลับเนาะค่ะ 2112 นะคะ วันนี้0ไม่มานะคะ พี่น้องมาแต่1นะคะ ทั้งรอบเช้ารอบบ่ายเนาะค่ะเนาะรอบบ่ายนะคะ บนมา 566 ล่าง 18 ค่ะ พี่น้องเข้าคู่ 18 นะคะ วันนี้เข้า 2 คู่นะคะ พี่น้องค่ะ มาค่ะ มาต่อวันที่ 13 มกราคมค่ะ 13 มกรานะคะ ใจก็จะผลการออกรางวัลวันที่ 12 มกราคม มาคำนวณนะคะ รอบเช้านะคะ 3 ตัวบนและ 2 ตัวล่างนะคะ 3 ตัวบน8 8 2 1 2 ตัวล่าง 73 นะคะ พี่น้องคะเอามาบวกกันค่ะ8บวก2บวก1บวก7บวก3นะคะ พี่น้องได้ 21 นะคะลบ1เหลือ 20ลบ1เหลือ 19 นะคะ พี่น้องจับตัวเด่นนะคะ จับตัวเด่น 2 ตัวค่ะ เด่นรอบเช้านะคะของหวยหุ้นนิเคอินะคะ อยู่ที่ 0 และ 9 นะคะ พี่น้องค่ะ จับคู่หาความน่าจะเป็นนะคะ พี่น้องใจมัก 02 ค่ะ 02 นะคะ 04 05 07 09 ค่ะ 9 ค่ะ พี่น้อง 91 ค่ะ 92 95 94 98 นะคะ ค่ะต่อรอบบ่ายค่ะ รอบบ่ายเจ๊ก็จะเอาผลการออกรางวัล 12 มกราคมรอบบ่ายมาคำนวณเหมือนกันนะคะ พี่น้อง 3 ตัวบนและ 2 ตัวล่างนะคะ 3 ตัวบน 5 6 6 ล่าง 18 นะคะ พี่น้องค่ะ5บวก6บวก6บวก1บวก8ได้ 26 นะคะลบ1เหลือ 25ลบ1เหลือ 24 นะคะ เด่นรอบบ่ายนะคะพี่น้องอยู่ที่5และ4ค่ะ จับคู่หาความน่าจะเป็นนะคะพี่น้อง5จะหลายคู่หน่อยนะคะวันนี้นะคะ วันนี้ทั้งวันนะคะพี่น้องวันที่13นะคะเด่น5และ0นะคะพี่น้องค่ะ5นะคะจะมา50ค่ะพี่น้องค่ะ50 54 51 55 56 58ค่ะ4ค่ะ45 46 49 48 47ค่ะ ค่ะพี่น้องค่ะประมาณนี้นะคะถ้าใครไม่ชอบคู่ที่ใจจับให้จับใหม่ได้เลยนะคะพี่น้องคะจับใหม่ตามตัวเด่นได้เลยนะคะชอบตัวไหนจับได้เลยนะคะ ค่ะพี่น้องคะก่อนจบคลิปนะคะใจก็ขอฝากไว้เหมือนเดิมนะคะคำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า18ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลังและจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะค่ะพี่น้องค่ะคลิปนี้ใจกระเสียไว้ซ้ำนี่เนาะค่ะเนาะ ขอขอบคุณทุกการรับชมนะคะทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้องขอบคุณหลายๆเนาะค่ะเนาะสำหรับ FC นะคะที่กดติดตามไว้แล้วนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะพี่น้องคะเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะพี่น้องคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ